ฝ่ายหญิงเนี่ยเรียกมะฮัดซะแพงเรียกมะฮัดซะโหดเลยเนี่ยฝ่ายชายหมดความสามารถที่จะให้ได้จึงเกิดคำถามว่าแล้วศาสนาเนี่ยมีทางออกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ให้ฝ่ายชายเนี่ยหาผู้ไกลเกลี่ยที่รู้และเข้าใจศาสนาเกี่ยวกับเรื่องของมะฮัดเนี่ยแล้วก็ควรที่จะรู้จักมักคุ้นกับครอบครัวเนี่ยหรือครอบครัวเนี่ยให้การนับถือฝ่ายชายเนี่ยต้องเป็นบุคคลที่ดีด้วยจึงมีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่เขาเข้าใจศาสนาเนี่ยยอมที่จะเข้าไปเป็นผู้ที่อะไรนะไกลเกลี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้เขามีประสบการณ์เนี่ยเขามีวิธีการพูดพยายามตรงนี้ก่อนขั้นที่สองตรงนี้นะฝ่ายชายยังคงต้องเชื่อมสัมพันธ์ด้วยการทำดีกับครอบครัวของฝ่ายหญิงโทรศัพท์ไปคุยกับพ่อของผู้หญิงนะบอกโอเคย้อเดี๋ยวผมจะเข้ามาเยี่ยมนะมีของมาฝากด้วยให้ถือว่ามาเยี่ยมกันแล้วกันเพราะเขาเองเขาก็ยังดูเราอยู่นะมีความพยายามในการที่จะไปหามะฮัดมาตามที่เขากำหนดทำดีทำดีทำดีโดยให้เกียรติกับฝ่ายหญิงทุกขั้นตอนมันจะสร้างความประทับใจให้แก่คนที่เป็นผู้ปกครองของฝ่ายหญิงพอทำไปสักระยะหนึ่ง สามสี่ เดือนนะลองให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่มีความรู้มีความเข้าใจศาสนาลองเข้าไปคุยอีกสักทีเผื่อว่าระยะเวลาที่เราได้ทำดีกับครอบครัวของฝ่ายหญิงเนี่ยอาจจะเกิดความรู้สึกชอบ
ประทับใจ
ประทับใจฝ่ายผู้ชายก็ได้พอถึงจุดนี้แล้วนี่นะผมขอแนะนำผู้ชายควรอย่างยิ่งที่จะต้องกลับมาทบทวนว่าพื้นฐานความรักของเราเนี่ยเป็นไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่าเราเองก็ทำทุกวิถีทางที่ถูกต้องแล้วแต่มันยังไม่สำเร็จก็ต้องมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและฝ่ายชายเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะที่จะต้องเข้าใจว่าผู้หญิงที่เขารักเราเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆและต้องการที่จะแต่งงานกับเราจริงๆเพื่ออัลลอฮ์นะนางก็จะพยายามด้วยเหมือนกันที่จะโน้มน้าว คุณพ่อคุณแม่ว่าโอเคลดลงหน่อยเพราะตรงนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่นบีสอนไว้นะเราอาจจะสอนฝ่ายหญิงให้พูดก็ได้อินชาอัลลอฮ์ได้ร่วมมือกันและก็ทำตรงนี้และฝ่ายชายเนี่ยนะพี่น้องต้องเข้าใจด้วยว่าบริบทของการเป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเพียงเป็นผู้ที่ใช้ความพยายามให้สุดความสามารถเท่านั้นทำทุกวิถีทางแล้วเนี่ยพ่อและแม่สตรีเนี่ยยังเป็นผู้ที่ยังยืนกรานที่จะเรียกมะฮัดแพงๆอีกเราทำผูกความสามารถและที่เหลือก็มอบหมายต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเป็นผู้กำหนดแล้วว่าความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นไหมในการแต่งงานครั้งนี้และฝ่ายชายเนี่ยต้องเข้าใจนะครับว่าเมื่อความพยายามเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่สำเร็จทำทุกวิถีทางแล้วเขาก็ไม่ลดค่ามะฮัดและเราก็ไม่มีปัญญาที่จะจ่ายมะฮัดแพงๆขนาดนั้นดังนั้นต้องมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในจุดนี้ฝ่ายชายต้องตั้งสติให้ดีนะคุณยังต้องดำรงความเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อไป